ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดรู้สิทุกคนครับ เรามาเรียนรู้ vocab H S K ภาษาจีนนะครับ อยู่ สาม คำ ก่อนเรียนฝากลูกศิษย์ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราชื่อไว้ก่อนนะครับนะเรามาเรียนกันครับสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนภาษาจีนนะหรือมีเป้าหมายจะไปเรียนต่อที่จีน หรือเรียนศิลป์จีนเอกจีนลูกศิษย์จำเป็นต้องตั้งใจเรียนและกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราชื่อไว้ก่อนนะครับนะเราจะช่วยน้องๆได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนะเรามาดูคำที่หนึ่งครับเตอองตงตงแปลว่าหน้าหนาว หรือฤดูหนาวนะครับตัวอย่างเช่นโปเอเป่ฟูอังฟัง北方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 แปลว่านะฮะทางเหนือ ภาคเหนือ ทิศเหนือนะครับนะเตอคือของตงเทียนตงเทียนคือฤดูหนาวนะครับเหินเหลิงหนาวมากรู้สิครับนะ北方คือภาคเหนือแต่ตงเทียนในฤดูหนาวของภาคเหนือเหินเหลิงหนาวมาก ฤดูหนาวในภาคเหนือเนี่ยหนาวมากๆเลยนะครับโอเคนะสั้นตรงตรงตรงหรือตรงเทียนแปลว่าฤดูหนาวหรือหน้าหนาวนะครับคำที่สองครับรู้สึกครับเตองตงวู่หยวนตงวู่หยวนนะรู้สิครับตงวู่หยวนแปลว่าสวนสัตว์นะแปลว่าสวนสัตว์นะรู้สิครับนะตัวอย่างเช่น我们去动物园玩吧我们去动物园玩吧นะรู้สิครับซึ่งแปลว่า我们我们แปลว่าพวกเรานะครับ去แปลว่าไป动物园动物园คือสวนสัตว์นะฮะ玩คือเที่ยวหรือเล่นอ่ะพวกเราไปเที่ยวที่สวนสัตว์กันเถอะนะครับโอเคไหมอ่ะไปต่อครับรู้สิครับคำที่สามเตอวันตวนตวนตวนแปลว่าสั้นตวนแปลว่าสั้นครับรู้สิครับนะ这件衣服太短了这件衣服太短了นะรู้สิครับซึ่งแปลว่า这件คือตัวนี้衣服คือเสื้อผ้า太จุดๆเลยคือเกินไป短คือสั้น ตรงกลางใส่ adjective นะฮะจะหมายถึง太短เลยคือสั้นเกินไปอ่ะนะฮะสั้นเกินไปนะครับ这件衣服太短了นะเสื้อตัวนี้มันสั้นมากๆเลยนะครับโอเคลูกศิษย์ที่ตั้งใจเรียนมาถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราไว้ก่อนนะครับเราสำหรับลูกศิษย์ที่นะอยากจะเรียน H S K อยากจะติวสอบ H S K สถาบัน BUBUGAO สถาบัน BUBUGAO เป็นที่หนึ่งในการสอน H S K และติวสอบ H S K เราติวมา สิบห้า ปี เราเคยสอนลูกศิษย์เข้าสอบ H S K ไปแล้ว หมื่น คนนะครับเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ถ้าลูกศิษย์ต้องการเรียน H S K หรือติวสอบ H S K เรามีทุกระดับติดต่อที่หน้าโปรไฟล์ หรือ นะหาวิธีติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ